มาลุมบุบบับลงไปโอ้โหบักหุ่งเฮิมครับพี่น้อง กรอบในบักกอกครับพี่น้องกินกรอกกรอกกรอกตุบลงพี่น้องเอ้ยนี่ดิมันเหมือนเนี่ยฝีมือแม่มันสินเหมือนเช่นเคยครับพี่น้องเนี่ยมันแซ่บแนวมันเป็นตาแซ่บพี่น้อง
อย่าเข้าไปใน
นะ
เอาไว้จั่งซี้อะไว้จั่งซี้ ตำบักหุ่งเอิ้นบักหุ่งอะ
อื้อหือ
บักหุ่งตำเองจ้ะ
อื้อหือ
บังขาเลยไหม
อื้อหือ มาเด้อครับพี่น้องครับตำซั่วหางหมูกรอบครับมาลุมบุบบับลงไปโอ้โหบักหุ่งเฮิมครับพี่น้อง กรอบในบักกอกครับพี่น้องกินกรอกกรอกกรอกตุบลงพี่น้องเอ้ยนี่ดิมันเหมือนเนี่ย อ่าแต่คำหนึ่งนี่เด่นมามาพี่น้องมา สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่กุนหอดสู้กุศคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องวันนี้ตำซั่วหางหมูกรอบพี่น้องเอ้ย ฝีมือแม่มันสินเหมือนเช่นเคยครับพี่น้องเนี่ยมันแซ่บแนวมันเป็นตาแซ่บพี่น้อง
อย่าเข้าไปใน
นะ
เอาไว้จั่งซี้อะไว้จั่งซี้
อ่าไปสิ
เดขึ้นมาให้มันทั่วกัน อื้อเนี่ย
นั่น กรอบครับพี่น้องมามาพี่น้องมาพร้อมบักหุ่งเฮิมครับเพีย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 บักหุ่งเฮิม มาเด้อครับแฟนคลับสมองสุบอนครับพี่น้องมานี่ กองเขาว่าทางนั้น
บ่ ได้มาอยู่ติ
มาตัว อู้ยังยำไหม คักเนี่ยแต่ว่า เมื่อเรามึงตำหุ่งกันหุ่งเฮิมได้พี่น้องมื้อนี้หุ่งเฮิม
เฮ็ดเองจ้ะ
ไปซื้อน้ำยาย่อมมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย
เหมือนเดิม
ข้ามเขาพี่น้องตุยเลย
ตำบักหุ่งเอิ้นบักหุ่งอะ
อื้อหือ
บักหุ่งตำเองจ้ะ แต่บักหุ่งไปซื้อน้ำยาย้อม
เอามึงอ่ะกรอบทำเลย อื้อหือ อืม รู้สึกว่าหางหมูพี่น้องเลย
เป็นหยัง กรอบ
ครับ กินกับข้าวกระแซ่บพี่น้อง อือ
ปุ่น อืม
หือ ตัวผู้พี่น้อง โอ้เสียงนี้แน่นอนนี่พี่น้อง
อืม
ปั่นเลย
เดี๋ยวดี บังขาเลยไหม ปาด สินไหม ว่าน่ะ เหนียวดีหลี
ตำหุงก็แซ่บเพราะตำหุง
อืม
หมูก็กรอบเพราะหมู อื้อหือ
อืม
อืม โอ้จวดเลยพี่น้อง <coughs> ตำหุ่งเพิ่มมัน
อย่าลงใส่ข้างก็ก็แสบหมดแล้ว เขาห้องนั้นกับไก่พ่อเจียวหรอพี่น้อง มันคือมืดน่ะ
แดดออกเจ้าแดดเจ้าบด ขึ้นพี่น้อง
อย่ามองมอง โอ้เส้นข้าวปุ้นไหม แน่นอนแท้เนาะ ว่าบ่
จวดเลย
ดีก็ยังบ่อยากขาดอยู่
อืม
หืม ลั่นทงเลย กรอบแห้ง กรอบฮอดไสแน่เนาะพี่น้อง จังหวัดใดแน่เนาะ หืม
กระดูกครับ ข้างในจะสุกเลยพี่น้องเลย อืม
อืมเป็นขอบคุณไหม อืม
กัดแย่
ปากมันเงียบๆ ตำหุ่งก็แซ่บจ้ะ ตำเองเฮ็ดเอง
โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืมตาดำเดินโฮมกันเด้อ ชันสะเทือนครับ
เฮ็ดเป็นสิมันตีแขววันนี้
โอ้ยคือว่า มาเริ่มมาเริ่มเกิดขึ้นครับ โอ้ อืมตกใจ
ง้อหยอกเล่าซื้อเดาพี่น้อง
คือพายุมันเนาะ
คือเป็นมืดๆเด้
กินไปกินมานักเลงเกิดขึ้น
บ่ล่ะข้อยก็เว้าไปซื่อๆดอก มาค่ะคือกันเฮ็ดหยังพี่น้อง
อืม
มันหุ้งใหญ่อันย่อมนี่แซ่บเว้ย
กรอบครับ อืม
เดี๋ยว อาจารย์ ระบายอัน ความเผ็ดไหมพี่น้อง เห็นบ่ เผ็ดเผ็ดอ่ะ บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว พี่น้อง
จังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับรอบนึงครับพี่น้องติดตามชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่พี่น้องโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าขายจะจนครับร่ำรวยสุขสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คิวคิว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง แซ่บสุดยอดเลยครับ
สอกใส่กันแล้วพี่น้อง